พระคาถาอาราธนาพระขึ้นคอพระคาถานี้ถูกบันทึกไว้ในตำราแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามก่อนที่ท่านจะอาราธนาหรือคล้องคอวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยวัดโคศีตารามควรอาราธนาพระคาถานี้ก่อนพระคาถามีว่าตั้งนโมสามจบขอบารมีหลวงพ่อกวยวัดโคศีตารามพุทธังอาราธนานัง ทำมังอาราธนานังสังคังอารัธนานังพุทธังประสิทธิเมรรมังประสิทธิเมสังคังประสิทธิเมโสทาโยนะโมนมมสกาโลโสทายอิมังคถาพุทธมาเลโสธรรมมาเลโสสังฆมาเลโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังคังนมามิอิติสุขโตชุตินันทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุอิติปิโสว,วิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอขอบารมี หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพุทธังอาราธนางรรมังอาราธนานังสังคังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมทรมังประสิทธิเมสังคังประสิทธิเมโสทาโยนะโมนมมสกาโลโสทายอิมังคถาพุทธมาเลโสธรรมมาเลโสสังฆมาเลโส สุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขตโตชุตินันทะโลนะโมพุทธายะนะสีวังพรมมามะอะอุอิติปิโสวิเสเสอ,อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ขอบารมีหลวงพ่อกวยวัดโคศิตารามพุทธังอาราธนานังรำมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมทรมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมโสทาโยนะโมนัสกาโลโสทายะอิมังคถาพุทธมาเลโสธัมมะมาเลโสสังฆมาเลโส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังคโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินันทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุอิติปิโสวิเสเสอ,อิอิเสเสพุทธนาเมอ,อิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอี ส่วนพระคาถานี้วนไปจนครบ3 7หรือ9จบแล้วท่านก็ขอพรตามปรนารถนาที่ท่านต้องการได้เลยครับ